ทำปากกระจับเยอะๆแบบนี้นายไม่กลัวว่าทำให้คนไข้มีแผลเป็นหรอ ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าผมกลัวครับ ผมเลยต้องเลือกทุกวิถีทางครับที่จะทำให้คนไข้เนี่ยเกิดแผลเป็นน้อยที่สุด จากประสบการณ์ที่ผมผ่าตัดมาตลอด 8 ปีเต็มเนี่ยผมพบว่ามี 3 ข้อครับเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแผลเป็นน้อยที่สุดข้อแรกเลยนะครับก็คือการผ่าตัดจะต้องใช้มีดเป็นหลัก การใช้เครื่องจี้หรือการใช้เลเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการตัดหรือการห้ามเลือดแต่อย่างใดเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่จะทำให้เนื้อต่างๆเนี่ยรอบๆบริเวณปากหรือตรงที่ถูกตัดหรือแม้กระทั่งรอบๆบริเวณที่ถูกตัดเนี่ยถูกทำลายกลายเป็นไตผังผืดได้ง่ายกว่า การใช้มีดเยอะมาก ข้อที่2ครับก็คือเทคนิคในการผ่าตัด การตัดแต่งเนื้อต้องออกมาพอดีไม่น้อยหรือมากจนเกินไปฝีเย็บเนี่ยละเอียดเพียงพอที่จะไม่ทำให้แผลเนี่ยมีการแยกระหว่างทางและทำให้คุณใช้ชีวิตได้ตามปกติด้วย และข้อที่ 3 ซึ่งผมให้ 5 ดาวเลยก็คือ การดูแลตัวเองหลังผ่าตัด ตั้งแต่ที่คุณประคบเย็นในช่วง 72 ชั่วโมงแรก รวมถึงการแคร์แผลล้างแผลอย่างสม่ำเสมอ จนมั่นใจว่าแผลแห้งดี พอครบ 10 วันก็ตัดไหมตามนัดครับ รวมถึงการนวดปากทำตามข้อนี้นะครับ มั่นใจเลยว่าคุณห่างไกลจากแผลเป็นได้แน่นอนครับ